Hurt. Personally, I'm a leg man.
สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ เป็นหนังเก่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก กับหนังเรื่อง Joe's Apartment นายโจจ๋าแมงสาบมาแล้วจ้าแล้วในเรื่องจะสนุกสนานปนความกาวขนาดไหนถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย บอกลาเลิกขาดบุหรี่วันนี้ ฟีลดีกลิ่นแน่นใช้ในสถานที่ปิดได้คนรอบข้างไม่รำคาญ มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษณมหานครนิวยอร์ก นายโจหนุ่มจากรัฐไอโอวาเดินทางเข้าสู่เมืองใหญ่ลงจากรถมาไม่ทันไรหนุ่มโจก็โดนจี้ไปถึงสามครั้งติดทำให้เหลือตังค์ติดตัวอยู่ไม่กี่บาทและสิ่งแรกที่เขาต้องทำนั้นก็คือหาเช่าอพาร์ตเมนต์เขาตระเวนดูตามที่ต่างๆแต่ละที่สภาพห้องนั้นก็สุดจะเน่าแต่ราคานั้นแสนแพงโจเดินคอตกเริ่มจะหมดหวังกับการหาห้องเขาก็มาเจอชายคนหนึ่งนอนเลือดท่วมอยู่กลางถนนโจเลยเดินเข้าไปจับตัวชายคนนั้นทันใดนั้นเขาก็ตื่นขึ้นมากดนาฬิกาหยุดเวลาบอกว่าเขานอนแช่อยู่อย่างนี้สองวันเจ็ดชั่วโมงยี่สิบสามนาทีกับสี่วินาทีจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นอะไรแต่เขาเป็น artist ที่ต้องการโชว์ว่าคนในเมืองนี้มันแล้งน้ำใจแค่ไหนจากนั้นโจและหนุ่ม artist คนนี้ก็มานั่งกินกาแฟกันพอหนุ่ม artist นามว่าวอเตอร์ชิตก็ทักโจว่าเอ็งนี่มันมาจากนอกเมืองแหงมเขาก็เลยบอกว่าใช่แล้วเขามาจากรัฐไอโอวาแล้วเขากำลังหาห้องพักราคาถูกอยู่วอเตอร์ชิตขำในความไร้เดียงสาของโจบอกว่าในเมืองใหญ่แบบนี้เอ็งหาห้องราคาถูกไม่ได้หรอกนอกจากจะมีห้องเช่าราคาที่ถูกควบคุมโจสงสัยว่าห้องเช่าราคาควบคุมเป็นยังไงวอเตอร์ชิตเลยเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ทางการสั่งไม่ให้ขึ้นราคาตั้งแต่ปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และมันก็หายากมากๆเพราะว่าไม่ค่อยมีคนจะย้ายออกจากต่อมาเราก็จะเห็นอพาร์ตเมนต์ดังกล่าวแล้วเราก็จะเห็นไอ้จิ๊กโก๋สองคนที่พยายามวางแผนกลั่นแกล้งคนที่เช่าอยู่ในอพาร์ตเมนต์เพื่อให้พวกเขาทนไม่ไหวและย้ายออกไปมันเอาลวดไปขึงตรงทางเดินทันใดนั้นหญิงแก่ที่เช่าอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดินออกมาก็สะดุดลวดตกบันไดกลิ้งลงมา สามสี่ ชั้นตกลงมากระแทกพื้นแต่เธอก็ไม่เป็นไรอึดชิบหายจากนั้นโจและ artist คนนั้นก็เดินผ่านมาที่หน้าอพาร์ตเมนต์ทันใดนั้นหญิงแก่ที่เพิ่งตกบันไดก็เดินออกมาที่หน้าอพาร์ตเมนต์แล้วก็เกิดอาการหัวใจวายตาย artist หนุ่มเลยแกล้งตะโกนว่าเธอคนนี้เป็นแม่ของโจไอ้หนุ่มโจเลยเนียนรับสิทธิ์ห้องเช่าราคาถูกต่อไปต่อมาหนุ่มโจก็ย้ายของเข้ามาที่ห้องนอกจากหนุ่มโจที่อยู่ในห้องนี้แล้วเราก็จะได้ยินเสียงเล็กๆคุยกันตลอดเวลามันคือเสียงของเหล่าพลพรรคแมลงสาบพวกมันสังเกตพฤติกรรมของโจอยู่หลายวันโจซึ่งมีนิสัยกินทิ้งกินขว้างสกปรกซกมกเลยเป็นที่ถูกใจพลพรรคแมลงสาบไม่น้อยจากนั้นไอ้จิโกสองคนก็มาเก็บค่าเช่าไอ้สองคนนี้มันเป็นลูกน้องของเจ้าของตึกที่ต้องการจะบีบให้ผู้เช่านั้นออกวันต่อมาขณะที่โจกำลังนั่งรถเมล์กลับมาที่บ้านเขามองออกไปนอกกระจกก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังปลูกต้นไม้สวยออร่าจับใจไอ้โจซะเหลือเกินสาวสวยผมทองคนนี้เธอมีชื่อว่าลิลลี่เธอทำงานอยู่ในศูนย์ร้องทุกข์มหานครนิวยอร์กเธอเป็นผู้หญิงจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนและยังชอบปลูกต้นไม้ดอกไม้เป็นชีวิตจิตใจและพ่อของเธอยังเป็นถึงท่านวุฒิสมาชิกอีกด้วยจากต่อมาเราก็จะเห็นว่าพ่อของลิลลี่ที่เป็นท่านวุฒิได้นัดพบกับคุณบียองโก และลูกสมุนของมันก็ติดตามมาด้วยทำให้เรารู้ว่าตอนนี้โจเป็นผู้เช่ารายสุดท้ายของอพาร์ตเมนต์แห่งนั้นก่อนที่มันจะถูกทุบเพื่อสร้างเป็นคุกที่ใหญ่ที่สุดในฝั่งแมนฮัตตันฉากต่อมาเราก็จะเห็นว่าหลังจากที่โจนั้นเข้านอนพวกแมลงสาบก็ได้ประชุมกันแมลงสาบหัวโจกตัวหนึ่งนั้นชื่อว่าราฟอีกตัวหนึ่งนั้นชื่อรอดนี่พวกมันนั้นบอกว่าโจนั้นไม่อาบน้ำไม่ดูดฝุ่นไม่กวาดห้องเป็นจอมโสโครกซกมกที่สุดในปัตตภีทำให้พวกมันหลงรักโจเป็นอย่างมากพวกมันจึงตัดสินใจจะรับโจเข้าเป็นพวกแต่ตอนนั้นเองไอ้ลูกสมุนทั้งสองคนของเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็บุกเข้ามาในห้องเพื่อจะมากระทืบไอ้โจแล้วขู่ให้โจนั้นย้ายออกไปแต่ราฟและลอดนี่หัวโจกแก๊งแมลงสาบก็ได้นำทัพแก๊งแมลงสาบเข้าช่วยเหลือโจจัดการไอ้จิโกสองคนจนมันลงไปนอนหมอบกับพื้นจากนั้นลาฟก็เดินเข้าไปขู่ว่าถ้าพวกมึงไม่เลิกยุ่งกับโจพวกมึงจะเจอแมลงสาบในอาหารทุกมื้อไปตลอดชีวิตไอ้สองคนนั้นตกใจที่เจอแมลงสาบพูดได้แถมยังโดนอัดจนน่วมพวกมันจึงรีบวิ่งหนีกลิ้งตกบันไดไปทางฟากไอ้หนุ่มโจก็ตกใจที่เห็นแมลงสาบจำนวนมากและพยายามจะตีแมลงสาบพวกนั้นแต่ราฟก็บอกว่าใจเย็นๆโจเราถูกใจในความซกมกของนายและอยากให้นายมาเป็นพวกเราไม่อยากให้นายนั้นย้ายออกไปไหนโจตกใจแล้วบอกว่าพวกมึงพูดได้ด้วยเหรอวะราฟเลยบอกว่ากูไม่ใช่แค่พูดได้พวกกูร้องเพลงได้ด้วยพวกแมลงสาบเลยจัดการเปิดคอนเสิร์ตชุดใหญ่ให้โจดูเช้าวันต่อมาโจตื่นขึ้นมาแล้วนึกว่าเรื่องทุกอย่างนั้นเขาแค่ฝันร้ายแต่แล้วเขาก็พบเจ้าพวกแมลงสาบอีกครั้งแล้วก็พบว่าพวกมันนั้นพูดได้จริงๆพวกแมลงสาบอยากเป็นเพื่อนกับเขาและสัญญาว่าจะดูแลโจให้พ้นจากจิโกสองคนนั้นและกับการที่เขาอยู่ซกมกในบ้านนี้ต่อไปเรื่อยๆจากนั้นโจก็ออกไปหางานทำโดยที่พวกแมลงสาบปรึกษากันแล้วว่าพวกมันจะต้องตามดูแลโจอย่างใกล้ชิดโจทำงานเป็นเด็กส่งพิซซ่าเปิดพิซซ่ามาก็มีแต่เหล่าแมลงสาบเขาก็ถูกไล่ออกไปทำงานเป็นเด็กถ่ายเอกสารถ่ายออกมาก็มีแต่รูปแมลงสาบเขาก็ถูกไล่ออกทำงานก่อสร้างก็ถูกไล่ออกทำงานที่โบสถ์ก็ถูกไล่ออกโจกลับมานอนท้อแท้อยู่ที่ห้องของเขาขณะนั้นเองก็มีแมวจรจัดตัวหนึ่งแอบเข้ามาในห้องของเขาพวกแมลงสาบเห็นแมวก็วิ่งหนีกันเป็นการใหญ่เจ้าแมลงสาบรอดนี่ถูกไล่จนจนมุมขณะที่มันกำลังจะโดนแดกก็มีแมลงสาบลูกพี่ใหญ่ไทนี่จากเท็กซัสออกมาพยายามจะต่อสู้กับแมวจรจัดจนเจ้าแมววิ่งหนีไปเกาะไว้ที่หน้าของโจโจตื่นขึ้นมาปลุกปล้ำกับเจ้าแมวเป็นการใหญ่ท่ามกลางเสียงเชียร์ของแมลงสาบนับหมื่นตัวให้โจนั้นจัดการกับเจ้าแมวจากนั้นโจก็จัดการเขวี้ยงเจ้าแมวออกไปนอกหน้าต่างได้สำเร็จเจ้าแมลงสาบรอดนี่ซึ้งใจในโจเป็นอย่างมากที่โจช่วยชีวิตของเขาไว้โจจึงขอว่าอย่าให้พวกมันตามเขาไปในที่ทำงานอีกพวกมันตอบตกลงและสรรเสริญชื่อโจเป็นการใหญ่ จากนั้นโจออกมาจากอพาร์ตเมนต์ก็เจอกับวอลเตอร์ชิสศิลปินคนเดิมเขาบอกว่าเขากำลังจะมีการแสดงวงดนตรีแต่มือกลองของเขาดันมาตายและต้องการให้โจนั้นไปตีแทนแล้วก็มอบใบปลิวให้โจนั้นไปช่วยปิดตามกำแพงขณะที่โจนั้นออกไปปิดใบปลิวเขาก็บังเอิญได้ไปพบกับลิลลี่โจไม่รอช้ารีบทำความรู้จักกับเธอจึงได้รู้ว่าลิลลี่นั้นต้องการจะทำสวนสาธารณะปลูกต้นไม้ปลูกผักสวนครัวแต่สิ่งที่เธอขาดอยู่นั้นก็คือปุ๋ยโจอยากทำคะแนนจึงรับปากว่าจะช่วยวันต่อมาโจจึงเริ่มปฏิบัติการตามหาปุ๋ยไล่เก็บขี้ม้าจากรถม้าเก็บขี้หมาไปจนถึงขี้ช้างจากคณะละครสัตว์และขณะที่โจกำลังนั่งรถเมล์กลับบ้านกอดถุงขี้อย่างภูมิใจเมื่อเขามองออกไปนอกหน้าต่างก็เห็นภาพบาดตา ลิลลี่กำลังวิ่งไปกอดผู้ชายคนหนึ่งทำให้โจนึกว่าเธอนั้นมีแฟนแล้วฉากต่อมาเราก็จะเห็นว่าแท้จริงแล้วลิลลี่ได้มานัดพบกับพ่อของเธอและเธอได้บอกกับพ่อเธอว่าเธอกำลังทำโปรเจกต์สวนสาธารณะบนพื้นที่แห่งหนึ่งปรากฏว่าที่แห่งนั้นเป็นที่เดียวกับที่พ่อของเธอนั้นจะสร้างคุกลิลลี่เลยโกรธพ่อของเธอที่จะไปสร้างคุกอยู่ในแหล่งชุมชนคืนนั้นเองโจได้รับจดหมายจากแม่ของเขาแม่ของเขาได้นัดโจให้ไปสัมภาษณ์งานกับเพื่อนเก่าในสมัยมัธยมวันต่อมาโจได้เดินทางไปที่บริษัท พี ไอ Smith เป็นบริษัทผลิตก้อนดับกลิ่นฉี่ในห้องน้ำชายโจได้รับเข้าทำงานและงานแรกของเขาก็คือไปเก็บก้อนดับกลิ่นฉี่ออกจากสนามแยงกี้สเตเดียมคืนนั้นโจกลับมาบ้านพร้อมกับความเหนื่อยล้าตัดพ้อกับเหล่าแมลงสาบบอกว่าเขานั้นทั้งเหนื่อยตัวคนเดียวแถมงานยังห่วยแตกแต่ราฟบอกว่าสิ่งดีๆอาจจะเริ่มต้นจากขี้ก็ได้และเมื่อโจมองไปที่ถุงขี้ที่เขาเก็บมาก็ได้มีดอกไม้แสนสวยงอกออกมาวันรุ่งขึ้นลิลลี่และสมาชิกคนอื่นๆก็ได้มาเริ่มปลูกดอกไม้ในพื้นที่ว่างติดกับอพาร์ตเมนต์ของเขาโจจึงได้นำถุงขี้พร้อมดอกไม้นั้นไปมอบให้กับลิลลี่ปรากฏว่าดอกไม้นั้นเป็นดอกไม้หายากและทำให้ลิลลี่ถูกใจเป็นอย่างมากโจจึงได้ชวนลิลลี่ไปงานคอนเสิร์ตที่เขากำลังจะขึ้นเล่นจากนั้นเมื่อโจมาถึงบริษัทก็ได้พบว่าบริษัท พี ไอ Smith นั้นถูกซื้อกิจการคืนนั้นเองโจก็ได้มาที่ผับเพื่อที่จะเล่นดนตรีและลิลลี่ก็ได้มาดูคอนเสิร์ตด้วยแต่จริงๆแล้วเขาถูกไอศิลปินที่ชื่อวอเตอร์ชิตหลอกใช้ให้มาเรียกเสียงหัวเราะบนเวทีทำให้เขาอับอายกับสิ่งที่เกิดขึ้นโจเดินหนีออกมาจากผับลิลลี่ก็วิ่งตามออกมาโจบอกว่าชีวิตของเขานั้นมันไร้ค่าและบอกให้ลิลลี่นั้นกลับไปหาแฟนหนุ่มลิลลี่จึงบอกว่าเธอนั้นไม่มีแฟนคนที่โจเห็นนั้นเป็นพ่อของเธอโจชวนลิลลี่กลับมาที่ห้องเมื่อโจกลับมาถึงเขาก็กำชับกับพวกแก๊งแมลงสาบบอกว่ามึงอย่าออกมานะเดี๋ยวผู้หญิงตกใจแต่ด้วยความสนและอยากรู้อยากเห็นของพวกมันทำให้จังหวะที่โจนั้นกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มแมลงสาบนับร้อยนั้นร่วงตกมาใส่ตัวของลิลลี่ทำให้เธอนั้นสติแตกวิ่งหนีออกไปนอกอพาร์ตเมนต์มิหนำซ้ำเธอยังมาพบว่าแปลงดอกไม้ที่เธอนั้นปลูกไว้ถูกเผาจนเละไม่มีชิ้นดีโจโมโหมากกับสิ่งที่พวกแก๊งแมลงสาบทำเขาจึงตัดสินใจจะฆ่าพวกมันทิ้งให้หมดเขาปาระเบิดยาฆ่าแมลงและกับดักแมลงสาบมากมายแต่สุดท้ายเขาก็ถูกพวกมันจับมัดตึงไว้กับพื้นพวกมันนั้นตัดสินใจจะกำจัดโจทิ้งเนื่องจากโจนั้นรู้ความลับของพวกมันแต่ในขณะเดียวกันนั่นเองเจ้าลูกสมุนสองคนของเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็ได้มาลอบวางเพลิงเผาตึกเมื่อเกิดระเบิดขึ้นเจ้าพวกแมลงสาบก็ได้วิ่งหนีตายโจนั้นดิ้นหลุดออกมาได้ก่อนที่ตึกนั้นจะถล่มลงเช้าวันต่อมาโจพยายามโทรไปที่ศูนย์ร้องทุกข์นิวยอร์กเพื่อขอสายลิลลี่พวกเราจึงได้เห็นว่าลิลลี่คนเดิมตอนนี้นั้นมันตายไปแล้วจากสาวเรียบร้อยรักธรรมชาติตอนนี้เธอกลายเป็นสาวซกมกติดบุหรี่ไม่แคร์กับการช่วยเหลือสังคมอีกต่อไปแล้วคืนนั้นโจได้เดินทางกลับไปที่ซากปรักหักพังของอพาร์ตเมนต์เขาได้ตะโกนหาราฟและลอตนี่ให้พวกมันนั้นช่วยเหลือเมืองนี้แต่แล้วเขาก็โดนไอ้ลูกสมุนสองคนนั้นตีหัวจนสลบไปจากนั้นราฟและลอตนี่ก็ปีนขึ้นมาจากท่อระบายน้ำเห็นโจนอนสลบอยู่พวกมันจึงรีบเข้าไปปลุกโจแต่โจนั้นยังไม่ฟื้นพวกมันจึงรู้สึกผิดกับสิ่งที่มันได้ทำกับโจพวกมันจึงเรียกประชุมกับเหล่าแมลงสาบและตัดสินใจจะช่วยเหลือโจเพื่อนของมันพวกมันจึงยกกระโยงไปที่สำนักงานที่ดินจัดการทำเอกสารโอนที่ดินผืนนี้ให้เป็นของโจจากนั้นพวกมันก็ไปที่ร้านดอกไม้ ขนดอกไม้นับแสนกลับมาปลูก แล้วก็ไปเอาก้อนดับกลิ่นฉี่ก้อนยักษ์ของพีไอสมิธเอากลับมาใส่ที่แหล่งน้ำจากผืนดินสกปรกพร้อมซากปรักหักพัง พวกเหล่าแมลงสาบนับหมื่นนับแสนตัว ก็ได้ช่วยกันแปลงโฉมจนมันเป็นสวนสาธารณะแสนสวย เมื่อโจฟื้นขึ้นมาเขาก็ได้พบกับสวนสุดสวย พร้อมกับโฉนดที่ดินที่อยู่ภายในมือ ขณะนั้นเองลิลลี่และพ่อของเธอ ก็ได้เดินทางมาดูที่ผืนนั้น พ่อของเธอนั้นตกใจว่าที่มันไม่ใช่ที่รกร้าง แต่กลับเป็นสวนสาธารณะแสนสวย ลิลลี่ได้เห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งลงไป และได้เจอกับเหล่าแมลงสาบ พวกมันได้เรียงตัวเป็นอักษร เป็นคำว่าโจ love you จากนั้นเธอก็ได้ไปพบกับโจ และขอบคุณโจที่ช่วยทำให้ความฝันของเธอนั้นเป็นจริง แต่โจนั้นบอกว่าเขาไม่ได้ทำแต่เขาได้เพื่อนๆของเขานั้นช่วยเหลือ เมื่อท่านวุฒิสมาชิกได้เห็นว่าไอเดียของลูกสาวเขา กลายเป็นสวนสวยให้กับชุมชนแห่งนี้ เขาจึงประกาศต่อสาธารณชน ว่าเขาจะยกเลิกการทำคุก ตอนนั้นเองเจ้าบียองโก้และลูกสมุนของมันอีกสองคน ได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นก็รู้สึกโกรธมาก มันเลยสั่งจะให้ลูกน้องไปจัดการกับลิลลี่ แต่ก็สายไปมันโดนพวกเหล่าแมลงสาบวางกับดักจนพวกมันนั้นตกลงไปในท่อ จากนั้นลิลลี่ก็ได้ให้โจนั้นมานอนที่เพนท์เฮาส์บ้านของเธอ เจ้าลาฟรอดนี่และแก๊งแมลงสาบก็ตามโจมาอยู่ด้วย โจก็ได้ลงเอยกับลิลลี่ และเหล่าแมลงสาบก็ได้อยู่ในเพนท์เฮาส์สุดหรู และเรื่องราวของหนุ่มโจ และเหล่าแมลงสาบพูดได้ ก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Joe's Apartment นายโจจ๋าแมลงสาบมาแล้วจ้า ใครที่เป็นโรคกลัวแมลงสาบขึ้นสมอง บอกเลยว่าดูหนังเรื่องนี้มีขนลุกแน่นอน เพราะเหล่าตัวแมลงสาบนี่ทำออกมาได้น่าขยะแขยงจริงๆสำหรับหนังเรื่อง Joe's Apartment ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหก ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง ห้าจุดห้า คะแนน และคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato อยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ ใครไม่กดไลค์ขอให้แมงสาบขึ้นบ้านและพบกันใหม่สวัสดี